แคร์คอร์เนอร์ ร่วมห่วงใยโดย โรงพยาบาลสมิติเวช
คุณผู้ชมคะช่วง Care Corner ตอนนี้หนุ่ยกำลังดูนิตยสารดีมานนะคะ ซึ่งคุณหมอวรุษคนเก่งของเราได้ไปลงปก แล้วก็มีเป็นภาพแฟชั่นอยู่หลายหน้าทีเดียวนะคะ วันนี้หนุ่ยได้เรียนเชิญนายแพทย์วรุษมโนสิทธิศักดิ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมมาคุยกันถึงเรื่องของการออกกำลังกายค่ะว่าสำคัญขนาดไหนนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานเดี๋ยวคุยกับคุณหมอเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคนเก่งนะคะมีงานอดิเรกหลายอย่างนะคะคุณหมอให้ความสำคัญในเรื่องของการออกกำลังกายมาก
ครับ มากครับ
แล้วคุณหมอก็บอกว่าดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวาน
ใช่ครับ
ก็ยิ่งต้องให้ความสำคัญเพราะอะไรคะ
ใช่ครับผม ผมจะเน้นในคนไข้เบาหวานนะครับ ก็คือว่า การออกกำลังกายดียังไงในคนไข้ที่เป็นเบาหวาน อันที่หนึ่งก็คือว่าสามารถที่จะลดระดับน้ำตาลในเลือดได้
อืม
นะครับทำให้ ภาวะหัวใจหรือว่าทางระบบ ไหลเวียนโลหิตดีขึ้นนะครับ
อ๋อค่ะ
อย่างที่บอกว่ากลุ่มเบาหวานมักจะมาเป็นแพ็กเกจ
ค่ะ
ไขมันความดันนะครับ กลุ่มนี้จะมาพร้อมกัน เพราะฉะนั้นในการออกกำลังกายสามารถที่จะ ลดอัตราเสี่ยงในกลุ่มนี้ได้สามารถลดระดับน้ำตาลได้
อ๋อ
บางคนลดความดันโลหิตสูงได้
ค่ะ
ลดไขมันได้ และที่สำคัญก็คือว่า ลดความเครียด
ลดความเครียดคุณผู้ชมที่เป็นเบาหวาน
ทำให้สดชื่น ครับ
เอ๊ะเราควรจะออกกำลังกายแบบไหนอย่างไร
ครับผมง่ายๆเลยครับการออกกำลังกายเอาเป็นการออกกำลังกายที่ถูกต้องนะครับการออกกำลังกายที่ถูกต้องก็คือการออกกำลังกายแบบแอโรบิกก็คือการออกกำลังกายที่เพียงพอแล้วก็ต่อเนื่องแล้วก็ระยะเวลา
อืม
ที่เพียงพอนะครับโดยทั่วไปก็คือประมาณ
ค่ะ
20-30 นาทีนะครับก็คือคล้ายๆกับเป็นการกระตุ้นการทำงานของหัวใจให้ทำงานได้มากขึ้นเป็นการใช้พลังงานได้มากขึ้นเป็นการยืดเส้นยืดสายเพื่อเตรียมความพร้อมประมาณ
อืม
5-10 นาทีหลังจากนั้นคือเป็นการต่อเนื่องก็คือเป็น aerobic exercise เนี่ยประมาณอย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
20-30 นาทีขึ้นไป
อืม
แล้วก็เป็นการ cool down cool down ก็เป็นการที่ทำให้ระบบทุกอย่างกลับมาเป็นปกตินะฮะ
อืม
ตัวอย่างง่ายๆเลยของการออกกำลังกายแบบแอโรบิกก็คือการเดินเร็ว
ค่ะ
การวิ่ง
เออ
นะครับการถีบจักรยานนะครับหรือแม้กระทั่งการว่ายน้ำก็เป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะครับ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าหรืออะไรก็อาจจะเลี่ยงไปเป็นอะไรที่เหมาะสม
ใช่ครับ เป็นอะไรที่ใช่ครับเป็นที่แบบไม่ลงน้ำหนักเพื่อไม่ให้ทำให้ข้อของเราเนี่ยแย่ลงไปได้
เทคนิคในการออกกำลังกายสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยควรจะทำยังไง
แรกสุดเราคงต้องดูว่าเราพร้อมหรือเปล่านะครับพร้อมหรือเปล่าง่ายๆเลยครับคงจะพบคุณหมอนิดนึงให้ประเมินว่า
ค่ะ
สภาวะของหัวใจเราเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็คงจะต้องดูเรื่องของภาวะแทรกซ้อนต่างๆของเบาหวานอย่างเช่น เส้นเลือดส่วนปลายต่างๆนะครับระบบประสาทเพราะว่าตัวนี้สำคัญมากเพราะระบบประสาทส่วนปลายเนี่ยถ้าเกิดมีใครชาถ้าเกิดมีการชาเกิดขึ้นเวลาที่มีอะไรมากระทบกระเทือนเราจะไม่ทราบเลยว่าเอ๊ะจะเป็นแผลหรือว่ามีอันตรายต่อเท้าหรือเปล่า
อ๋อ อืม อ๋อโอ้ซึ่งจะทำให้เกิดเป็นแผลและอันตรายมาก
ใช่ครับเพราะเรากลัวอยู่แล้วเรื่องเท้าในคนไข้ที่เป็นเบาหวานเพราะฉะนั้นคงต้องได้รับการประเมินก่อนขั้นต้นว่าสามารถที่ออกกำลังกายได้มากน้อยแค่ไหนและสามารถจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างนะครับเพราะว่าอย่างสมมติว่าบางคนเนี่ย
ค่ะ
ฉีดอินซูลินใช่ไหม
ค่ะ
ง่ายๆเลยครับเราควรจะต้องนะฮะตรวจระดับน้ำตาล
ก่อนออกกำลังกาย
ก่อนและหลัง ออกกำลังกายในช่วงครั้งแรกๆครับเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงว่าเอ๊ะหลังจากออกกำลังกายเนี่ยระดับน้ำตาลเนี่ยลดลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับสมมติตั้งต้นคนที่เคยรักษาอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
น้ำตาลตั้งต้นที่เราไม่แนะนำในการออกกำลังกายที่ต่ำสมมติระดับน้ำตาลต่ำกว่า100เพราะว่าถ้าออกไปปุ๊บระดับน้ำตาลจะต่ำลงมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช่ครับจะเกิดภาวะน้ำตาลต่ำได้
อ๋อค่ะจะช็อก ค่ะ
งั้นถ้าเกิดเราทานยาหรือฉีดยาเข้าไปเนี่ยถ้าออกฤทธิ์ขึ้นมาตอนที่เราออกกำลังพอดีปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือระดับน้ำตาลจะต่ำลงมาได้อันนี้ยิ่งเป็นอันตรายใหญ่เลยการป้องกันก็คือควรต้องมีอะไรหวานๆไว้ไม่ว่าจะเป็นลูกอมนะครับมีน้ำหวานหรือมีน้ำตาลก้อนเผื่อไว้แล้วก็
อ๋อเวลาที่น้ำตาลต่ำจะได้ใช้ได้ทันที
ใช่ครับ แล้วถ้าเป็นไปได้ถ้ามีเครื่องเช็คน้ำตาลด้วยจะดีมากพกไปทุกครั้งในการที่ออกกำลังกายก็จะเป็นตัวที่ดีมาก
คุณหมอคะน้ำตาลต่ำกับน้ำตาลสูงเนี่ยอาการที่แสดงออกใกล้เคียงกันไหมคะ
นะครับ จริงๆไม่ใกล้เคียงกันสักเท่าไหร่แต่ว่าหลักอาการน้ำตาลต่ำเนี่ยเรามักจะกลัวเพราะว่าคนไข้อาจจะหมดสติได้
อ๋อ
นะครับคนไข้อาจจะมีอาการอย่างเช่นใจสั่นใจหวิวซึ่งบางทีออกกำลังกายไปเราไม่รู้
อ๋อค่ะ
บางคนที่เคยเจอหนักที่สุดก็คือน็อกไปเลยก็มีระดับน้ำตาลในเลือดเหลือแค่40ก็มีถ้าน้ำตาลสูงมากๆอย่างเช่นใครที่ไม่สามารถที่จะคุมน้ำตาลได้
โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ
ต่ำกว่า250เราก็ไม่แนะนำให้ออกกำลังกายแบบที่เป็นต่อเนื่องนานๆนะครับ
อ๋อค่ะเพราะก็จะทำให้มีผลเหมือนกัน
หลายอย่างครับ
หลายอย่างเลย
ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราได้ทราบว่าการออกกำลังกายสำคัญมากสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นโรคเบาหวานแต่ถ้าคุณผู้ชมรับประทานยาหรือฉีดยาก็มีรายละเอียดที่มากขึ้นซึ่งในโอกาสต่อไปนะคะจะเรียนเชิญคุณหมออีกวันนี้นี่ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับนายแพทย์วรุตมโนสิทธิศักดิ์นะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมค่ะขอบคุณค่ะและเดี๋ยวเราพักสักครู่คุณผู้ชมคะ
Love and Care ด้วยรักและห่วงใย